สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นอันสุดท้ายนะคะ ก่อน re-rank S สี่ สองพันยี่สิบสี่ จะรวมมาให้ สอง เกมเลยนะคะ เพื่อความกระชับรับชมให้สนุกนะคะ และเกมนี้เป็นคลิปที่เราเล่นอิกกี้ mage สาวท่านหนึ่งโรงกิติมศักดิ์ของเราวันนี้ก็ได้แก่เอ็กโอ๊ตนามสมมุติ และแขกรับเชิญทีมตรงข้ามได้แก่แกร็กและอเลสเตอร์ เกมนี้ combo ฝั่งตรงข้ามที่เราได้เจอก็คือ combo แม่ดูอยู่ลูก เราจะรอดจากโซ่มรณะได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกันในเกม อัพ skill หนึ่งมาเลยนะคะเรารีบมาเคลียร์ creep และไฮไลท์ของอิกกี้นั้นอยู่ที่ skill สอง เพียงแค่คุณอัพ skill สองมาแล้วทำให้โดนฮีโร่ฝั่งตรงข้าม เป็นการผลัก stun และทำให้ติดสัญลักษณ์ แค่นี้คุณก็จะ spam skill หนึ่งได้เรื่อยๆแล้ว แล้วก็เรียบร้อยเอกโอ๊ตเพราะว่าเราต้องใช้ skill อย่างระมัดระวังถ้าเกจสีแดงด้านล่างหมดจะทำให้เราใช้ skill ไม่ได้ ใช่ค่ะ เกมนี้ของเราเป็นยอนป่า ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ skill สอง ก็คือการเปิด map ค่ะ พอมันติดสัญลักษณ์แล้วจะทำให้เราเห็นศัตรูเป็นระยะเวลาหนึ่งโอ้คุณพี่เร็วมากคุณพี่แรงมากเลยอะค่ะ แต่ก็เรียบร้อยอยู่ดีเราหนีออกมาได้ ปิดจบสวยๆด้วยการปา ulti ไปบริเวณหลังแล้วก็เรียบร้อย ภาพช้าให้ดูชัดๆ skill ulti เราจะใช้ตอนต้น fight หรือจบ fight ก็ได้ และมาถึงความลับที่เหล่าชมรมคนกลัวแกร็กต้องรู้ skill สองของอิกกี้สามารถขัด ulti แกร็กได้ ขัดได้แต่ไม่ได้แปลว่าช่วยเพื่อนได้ค่ะฟอร์เรนก็เลยเรียบร้อย พยายามรับ creep ให้ได้ทุก wave นะคะ จากนั้นเราก็จะไปเติมเลนบนค่ะ เพราะว่า mage อยู่ข้างบน minimap บ่อยๆ ถ้าเห็นเขาก็ไม่ต้องเดินผ่านพุ่มนะ skill เข้าพุ่มไปเลย เป็นข้อดีของการดู minimap บ่อยๆนะคะ เราจะได้ไม่โดนดัก จังหวะที่เพื่อนจะเอา object เราก็จะใช้ skill สองนะคะ ในการโซนผลัก แล้วก็จะ spam skill หนึ่งใส่ฝั่งตรงข้าม พอเรียบร้อยแล้วก็แยกย้ายค่ะกลับมาเคลียร์ creep ตรงนี้คนเยอะมากเลย ไม่สามารถจะเข้าไปได้ยืนคิดอยู่แป๊บนึงก็เข้าไปดีกว่าแต่ว่าเป็นการเข้าไปแบบหยอกๆบางครั้งเราก็จำเป็นต้องใช้ ulti ในการเคลียร์ creep เพราะว่าเลนกลางคนเยอะเหลือเกินต้องรีบเคลียร์แล้วเราก็โดนมือผีจับแล้วก็จัดการ flicker ดูด flick ทำไมโอ้อันนี้กะให้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตกันเลยทีเดียว แต่เราก็รอดนะคะเพราะว่ายอนมาเติม จากนั้นจังหวะที่เราเพลินอยู่ที่เลนบนเลนกลางของเราก็โดนเลียวมะสอยไปเรียบร้อย เราก็เลยกลับมาแก้แค้น จากนั้นทีมเราก็กะว่าจะเอาบริเวณป้อมกลางคืน จัดการปา ulti ดักที่ตัวหลังก่อนไม่โดนก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณไม่ใช่คนเดียวที่ปา ulti อิกกี้ไม่โดน skill สองโดนก็พอก็เลยเรียบร้อย อย่าใช้ skill ulti นะคะในการเช็คพุ่มบ่อยๆ ถ้าคุณมอง minimap เป็นคุณจะเห็นเรียวมาที่แหลมอยู่ด้านล่างอ่ะและที่เราเดินแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราแหลมนะคะ เรามาหยุดเดินตรงนี้ค่ะ รอให้พวกแบบตัวหนาๆเขาเดินก่อน เพราะว่ามันจะสวนกันแบบนี้ ใครเห็นก็ว่าไม่รอดแต่เขา flicker เมื่อกี้เหมือนแบบๆได้ยินว่าใครบอกไม่แหลมนะโดนคีบเข้าไปคนแรกเลยก็โดนจับแล้วก็โดนดูดอีกแล้วเดชะบุญที่ทำมากดแข็งทันเป็นนิกกี้นี่หนังเหนียวจริงๆ จากนั้นเรากด skill สองนะคะในการวิ่งหนีออกมา แต่พอมาคิดดูอีกทีเรายังมี ulti อยู่ก็เลยเดินกลับเข้าไปใน fight นะคะ เล็ง ulti เข้าไปในจุดที่มีคนอยู่เป็นจำนวนมาก เป็นจังหวะที่อ้าวกลับตัวไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง จังหวะที่โดนฝั่งตรงข้ามไล่อีแวนก็เดินมาโดนลูกบอลตุยไปแบบงงๆอีกตัวที่ไล่เราอยู่ก็โดนฉีก็เลยเรียบร้อยโอ้นี่เป็นอิกกี้ทำบุญวัดไหนเนี่ย ถ้าถามว่าเล่น mage เราต้องเติมเลนไหน แล้วก็ขอบอกเลยนะคะ ว่าเราจะเดินกับป่ากับ roam เดินรอบๆประดุจนางฟ้าแม่ทูนหัวเพราะว่าเกมนี้เราเป็นยอนป่า ก็เรียบร้อยเราได้ Dark Slayer มาทำให้รู้ว่าคราวหลังดูตัวเองดีกว่าค่ะอย่าไปดูคนอื่นเลยเอาตัวเองให้รอดเนาะเริ่มหลอนก็เลยใช้ ulti เช็คทุกพุ่มเลยแล้วฟอร์เรนก็โดนดึงเข้าไปจังหวะนี้ให้เรากด skill สองรอเลยนะคะ เพื่อทำการผลักแล้วก็ขัด ulti แกร็กตอนแรกก็จะสแปมใส่แกร็กแหละแต่แวนสกิดไม่หยุดก็เลยหันมา skill ใส่แวนแทนแต่แกร็กก็เรียบร้อยอยู่ดีแล้วยอนเดินมาหาเราโดน skill หนึ่งเฟนิกโคตรแร งหนีกลับบ้านมารีเลือดก่อนนะคะ แล้วก็ reset fight คือจังหวะนี้ปล่อยป้อมแตกได้เลยนะคะ บางคนอาจจะ fight แต่ว่าถ้าเรา fight แพ้คิดดูเราไม่รอเพื่อนเกิดอ่ะมันจะเป็นการสลับกันเราตุยเพื่อนเกิดเราเกิดเพื่อนตุยอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอทีมเราเกิดพร้อมแล้วนะคะ ก็จะทำการกระชับพื้นที่ค่ะ อันนี้ก็เป็นต่างฝ่ายต่างเห็นกันนะคะโดนแก๊กดึงเข้าไปโคตรตลกเราเล่นอิกกี้ก็ skill สองรอเลยค่ะ นี่ขัดแบบสวยๆล้างแทบไม่ต้องใช้ spam skill ใส่ฉ่ำจังหวะนั้นเราเห็นคนเยอะนะคะ บริเวณตรงข้ามปาบอลออกไปเลยยังไงก็โดนแน่นอนโอ้โห damage สีม่วงโคตรเยอะเป็น combo แกร็กกับอเลเตอร์อย่าไปยืนหน้าป้อมเขาแบบนั้นเด้อมึงโดนคีบเด้อ combo แบบนั้นมันเป็นการดึงเข้าไปแล้วเขาได้เปรียบไงดึงแล้วจับอะเล่นนอกจากจะรอจังหวะดีๆแล้ว ถ้าเกิดสมมติโดนดึงแล้วจับแล้วโดนจริงๆเนี่ยพยายามเล่นตัวที่เป็นตัวโถมหรือตัวขัด ulti จะง่ายกว่า จริงๆเห็นเราพูดประมาณนี้เราก็ไม่ได้ทำได้ทุกตานะคะ บางตาก็แพ้เลนอยู่เหมือนกัน ก็มารอซ้อนฉี่นะคะ จังหวะที่นัวกันตรงนี้ใครจะใส่ใครบ้างไม่รู้เราปา ulti ไปด้านหลังก่อนแล้วย้อนก็ลา Dark Slayer มาได้ ถือว่ารับ ulti ได้ดีเลยทีเดียวแล้วเราเห็นเร็วมานะคะ ก็เลยไม่ได้เติมเขาตอนแรกว่าน่ากลัวไหมมันก็น่ากลัวค่ะ ถ้าเราแหลมอันนี้จังหวะดีฉี่มันไปเก็บเรียวมาได้ก่อนตอนเลนกำลังจะเดินไปเปิดพุ่มโรมจะไปเปิดพุ่มเราต้องเดินตามเลยนะคะจังหวะโบบามากเหมือนฝั่งตรงข้ามมันก็รอเราอยู่เหมือนกันเว้ยเขาโผล่ก่อนทางด้านแนวขวาทำให้เราเห็นตัวนะคะเรากด ulti แล้วก็ skill ตอนแรกว่าจะขาดเลเตอร์แล้วมันไปโดนตัวอะไรก็ไม่รู้ ถ้า fight ทีมเราอยู่เท่ากันเนี่ยทีมเราได้เปรียบกว่ามาก ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็เลยเรียบร้อยทีมตรงข้ามเวลาดูดหรือเวลา ulti เนี่ยมันจะต้องยืนอยู่นิ่งๆเนี่ยนี่ก็จะเป็นข้อเสียของ combo นี้นะคะข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือของอิกกี้เนี่ยเวลา ulti อะ map มันจะไกลขึ้นให้เรามองเห็นไกลขึ้นแต่ว่ามันจะรู้สึกหน่วงๆนิดนึงหน้าจอจนถึงช่วง God Slayer เกิดเราก็ใช้ ulti เช็คซะดิบดีทำตัวเหมือนตึงว่าจะเข้าไป skill หนึ่งในจังหวะที่ไม่ทันได้ระวังมีมือผีออกมาจากพุ่มไม้ปริศนา
เรียบร้อย
มันก็ชะลอ fight ได้แป๊บหนึ่งเพราะว่าทีมตรงข้ามก็มีคนตุยสองคนเหมือนกัน แต่เฟนิกสามารถโซโล่กันได้นะคะ เราเลยรีบเดินมาเปิด ulti ใส่เพื่อเปิด map ก่อนเลย เราจะบอกว่าฉี่เกมนี้ของเราเล่นดีมากจังหวะเข้าไปลา Dark คือดีมากแต่ไม่ได้นะ แต่คือได้ทีมตรงข้ามมาสามตัว คือทีมตรงข้ามก็เปิด Dark Slayer ด้วยความเสี่ยงด้วย
เพราะเขาอยู่กันแค่สามตัวการฉี่ยาก
ทำให้ทีมเราเสีย God Slayer ไปก็จริง แต่ว่าทีมตรงข้ามตุยสามทำให้เราขึ้นบ้านได้ คิดว่าแวน late game น่าจะกันบ้านไม่ไหวนะคะ ก็เลยเรียบร้อย เกมนี้เหลือแค่แวนกะค่ะที่เราต้องเคลียร์ เกือบแล้วแก๊กมันเกิดมาทัน แต่เราก็เรียบร้อยชนะมาได้อยู่ดี อันนี้ก็จะเป็นเกมเก่านะคะ ตอนเล่นนิกกี้ตั้งแต่สมัยคอนต้นเพิ่งค้นเจอค่ะและคิดว่ามีประโยชน์ก็เลยเอามาตัดลง
เกมนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะคะ ที่เราจะลงใน rank S สี่ สองพันยี่สิบสี่ แล้วเราลองเลือกหยิบ Azzen'Ka มาในเลนกลาง
ใช่ค่ะ เราเป็นคนที่รับ skin ฟรีไม่ทันในช่วงปีใหม่
แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่า skin นี้น่าจะเห็นหน้าชัดสุดละ เปิดเกมมานาคอสเราก็โชว์ตึงด้วยการไปเวท buff แดงเขาก่อนเลยก่อนเราเล่น mage อย่าทำตัวมีพิรุธค่ะเดี๋ยวเขาจะรู้ตัวโตโร่เขาก็เนียนเกินป่าเราเวทแดงฟาร์ม buff ฟ้าต่อแล้วเราก็มาเติมไฟที่เลนกลางแล้วก็เรียบร้อยเก็บเตียวมาเอา skill มีแค่นี้กำลังหัดเล่น Azzen'Ka เหมือนกันนะคะแฟนเราก็สอนมาว่าให้เนียนใช้ skill สองพอมันโดนหลาย ๆ ตัวเนี่ยมันก็จะทำให้แข็ง แล้วเราก็จะ skill หนึ่งได้ง่ายขึ้น ถ้ามี creep ก็ skill ใส่ creep ก็ได้ใส่คนก็ได้ เกมนี้ทีมตรงข้ามที่หนียากก็จะเป็นออยค่ะจะรอ flick ตอนที่เขาโหนลงมาแล้วแล้วเราก็มาเคลียร์ creep ต่อค่ะกะว่าเคลียร์ creep เสร็จแล้วค่อยไปรีเลือด เหมือนอ้อยมันแค้นยังไม่จบกันแม่งกลับมาเอาอีกรอบ กูจะบ้า ปล่อยกูไปไม่ได้เลยดิ
เกิดมาใหม่อีกรอบเราจะปล่อยเลนกลางนะคะแล้วตรงไปที่เลนล่างเลยเพราะว่าไฟก็นัวมากมาถึงแล้ว ulti ผลักอ้อยก่อนค่ะแล้วก็เด้งขู่ก็เรียบร้อยแก้แขนอ้อยไปแล้วเดี๋ยวใช้ skill สองใส่แวนนะคะ
นาคอสย้อนกลับมาช่วยพอดีแวนก็เลยเรียบร้อย
จริงๆมันเป็นตัวที่ค่อนข้างดีมากเลยนะคะแบบใช้ผลักตอนโดนล้วงก็ได้แต่เรามักจะ ulti ไม่ค่อยโดนค่ะส่วนใหญ่เราจะ ulti กันไว้ไม่ให้เดินมากกว่าเพราะว่ามันจะมี slow ด้วย skill ที่ใช้ยากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น skill หนึ่งเพราะว่ามันจะมีระยะที่จะยกไม่เหมือนคริกซี่อะที่มัน skill ปุ๊บเรายกทันทีนี้เรามีเทล
รอบ
stun สวยนะคะเราก็เลยยกโดนแล้ว fight นี้ทีมเราได้ใช้เทลเป็นเหยื่อล่อล่ออ้อยได้มาตัวนึงแล้วก็ skill สองแต่ไปโดนตัวหลังจังหวะนี้ตายยังไม่พออีปลาหมึกเคราะห์ซ้ำกำซัด ulti เข้ามาอีก carry เราก็วิ่งหน้าตั้งเลยส่วนเราก็ flicker ออก
เลยว่าถ้าแนวหลังเราเละแนวหลังเขาก็เละพอกัน
เจอนาคอล้วงหลังทั้งแวนทั้งเตียวเซียนไปก็เรียบร้อยเนื่องจากเราไม่ค่อยจะ ulti ผลักโดนนะคะเราเลยมาจะใช้ ulti ตอนที่จะขึ้นบ้านหาระยะยืนเอาเพราะว่าถ้าเราเล่น mage แล้วเรายืนได้นานๆเนี่ย skill มันรี cooldown เร็วจะสร้างจังหวะทำซีซีนะคะให้เพื่อนเข้ามาเติมได้แต่อ้อยก็คือไม่จบไม่จบกับเราแต่ว่าช่วงที่เราตุยเนี่ยทีมเราก็ได้สามทางแล้วนะคะแล้วยังได้ Dark Slayer มาแล้วด้วยเกิดมาใหม่ถ้าไม่อยากแพ้นะคะเราก็จะทำตัวเป็น mage ที่ดีค่ะเดินตามโตโร่ไม่หยุดเกาะเป็นเห็บเลยนะคะตั้งแต่เลนกลางขึ้นไปเคคีที่เลนบนแล้วก็กลับมาเลนกลางใหม่ skill สองอยู่ในพุ่มนะคะแต่แวนมันเห็นเรามันเข้ามา stun เราจังหวะนั้นรู้ว่าสู้ไม่ไหวก็เลย ulti ผลักแวนออกนี่เป็นครั้งแรกในเกมเลยค่ะที่เรา ulti โดนช่วง God Slayer บอกเลยว่าถ้าโลมาโซนแล้วไม่มี mage ไม่มี carry ตามมาด้วยก็ยากเข้ามาแล้วเจอเหมือนทีมเราอย่างนี้สี่ตัวก็เลยเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ไม่รอช้าค่ะพาตูตาต่อมแต้มเดินขึ้นบ้านมาเลยประเด็นก็คือฝั่งตรงข้ามแม่งไม่ยอมไปตีเทลเว้ยตีแต่เราคือเป็นไรอีเทลคือยืนตีป้อมฟรีมากแล้วเกมนี้ก็เรียบร้อยชนะมาได้ไปแล้วกับ
จบ
rank S สี่ สองพันยี่สิบสี่ไว้เจอกันใหม่ซีซั่นหน้าค่ะบ๊ายบาย